ปีใหม่เคาท์ดาวน์ไหน แล้วอยากไปกับใคร
จะกลับไปเขาดาวน์ที่ใต้ครับที่บ้านครับ
เอ้าเราคนใต้
คนใต้ครับคนใต้ครับ
คนจังหวัดอะไร
คนจังหวัดสุราษฎร์ครับ
เงาะร้อยหอยใหญ่ได้แค่นี้ และเขาดาวกับใครครับ
น่าจะเป็นครอบครัวครับแต่ว่าถ้ามีสาวสวยๆก็ดีครับ
ผมน่าจะเขาดาวน์ลพบุรีครับบ้านแม่
เขาดาวกับใคร ลิงเหรอเขาดาวกับใคร
มีคนแบบว่าคนในใจก็อยากให้พามารู้จักที่บ้านแม่ด้วยครับ
นี่ คนไหน
คิดว่าจะมีทันก่อนปีใหม่ปะล่ะ
มีทัน
แน่
ดูอยู่อะ
ไอคอนก็ได้ครับ
อยากไปกับใคร
พ่อแม่ครับ
อยู่บ้านมั้งน่าอยู่กับพ่อแม่
ไอคอนสยามมั้งคะ
ไปกับใครอะ
ครอบครัวค่ะ พัทยาค่ะ ไปกับ Family ค่ะ
อะไรครอบครัวนะทุกคน
สยามครับ
ไปกับใคร
พี่สาวอะไรครับ
แล้วพี่สาวเขาไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มีครับ
พี่สาวเราสวยปะล่ะ
ก็ใช้ได้ครับ
ไหนเอา contact คนนี้ลอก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 
ไปญี่ปุ่นครับ
เฮ้ยไปกับแฟนแน่ๆนี่ที่มีขนมโปโกโร่มาให้น้องทั้งสองคนด้วย
ใช่ครับ
นี่ก็ปีใหม่ปีแล้ว